แท้ที่จริงแล้วนะไข่ เขาให้เป็นสัญลักษณ์ เกี่ยวกับอะไร ไข่เป็นสัญลักษณ์ของการมีชีวิตใหม่ ครับผู้ที่เชื่อและวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกคนเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วเนี่ย ครับ ทุกๆคนที่เชื่อและวางใจจะได้รับชีวิตใหม่ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อีสเตอร์นะครับในปีค.ศ. ที่ 325 จักรพรรดิคอนสแตนตินนะครับได้กำหนดไว้ว่า เช้าวันอาทิตย์ จะเป็นเช้าของอีสเตอร์ ซึ่งพัฒนาการมาจากเทศกาล Passover ของ คนยิว แล้วก็พัฒนาการต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับซึ่งชื่อว่า อีสเตอร์หรือว่าเอสเธอร์เนี่ย มาจาก เทพธิดาหรือว่าเทพีแห่งฤดูใบไม้ผลิ ของ ชาวกรีกเมื่อก่อนครับซึ่ง ถ้าเป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของต้นไม้ที่ เหี่ยวแห้งและดูเหมือนจะตายแต่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับเมื่อถูกฝนเมื่อได้รับน้ำ ต้นไม้นี้กลับผลิใบแล้วก็ เติบโตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการมีชีวิตใหม่ ถ้าผมตั้งคำถามว่า เราทั้งหลายทุกคน เชื่อไหมว่า เราเองมีชีวิตใหม่เราเอง วันหนึ่งเราจะเป็นขึ้นมาจากความตายกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าคงจะมีหลายทัศนะหรือว่าหลายคำตอบที่จะตอบผมครับ อาจารย์เปาโลถูกหัวเราะเยาะ ในที่ท่านเทศนาในเมืองโครินธ์ ในกิจการบทที่ 17 ข้อที่ 32 อาจารย์เปาโลเทศนาเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายเนี่ย แล้วถูกนัก ปรัชญาของกรีกผู้ที่มีความรู้ทั้งหลายในเมืองโครินธ์นะ ตราหน้าว่าเป็นเรื่องโง่เขลา เป็นสิ่งที่ไร้สาระ แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับอาจารย์เปาโล พูดถึงกับ เรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายให้กับพี่น้องชาวเมืองโครินธ์นั้นนะ พวกเขารับ ครับแล้วก็เชื่อว่าองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เป็นขึ้นมาจากความตายด้วยแล้วพระองค์ทรงยังทรงพระชนอยู่ เราทั้งหลายทุกคนก็เช่นเดียวกัน นะครับ เราทั้งหลายทุกคนผู้เชื่อและวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเมื่อเรารู้ว่าองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว พระองค์ก็ทรงอยู่ในชีวิตของ พวกเราด้วย ครับในเช้าวันนี้ผมจะพูดถึงเหตุผล ครับ ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็น ขึ้นมาจากความตายพระองค์ทรงเป็นอยู่ ในชีวิตของพวกเราครับหัวข้อในเช้าวันนี้ผมจะให้หัวข้อว่า พระองค์ทรงเป็นอยู่ในชีวิตของพวกเรา เหตุผล3อย่างนะครับที่อยาก หนุนใจทั้งตัวเองและพี่น้องที่รักทุกท่านในเช้าวันนี้นะครับว่า ทำไม พระเยซูคริสต์ทรงเป็นอยู่ในชีวิตของพวกเรา มีเหตุผลอยู่3อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรก เพราะพระองค์ทรงเลือกและเรียกเรา ครับในยอห์นบทที่15ข้อที่16นะครับ ยอห์นบทที่15ข้อที่16บอกว่า ท่านทั้งหลายไม่ได้เลือกเราแต่เราได้เลือกท่านทั้งหลายและได้แต่งตั้งท่านทั้งหลายไว้ให้ท่านไปเกิดผล และเพื่อให้ผลของท่านคงอยู่เพื่อว่าเมื่อท่านทูลขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเราพระองค์จะได้ประทานสิ่งนั้นให้แก่ท่าน เหตุผลแรกนะครับที่พระเยซูคริสต์เจ้ายังทรงพระชนอยู่ทรงเป็นอยู่ในชีวิตของพวกเรา เพราะว่า พระองค์ทรงเลือกพวกเรา เราทั้งหลายทุกคนไม่ได้เลือกพระเจ้า แต่พระองค์ทรงกำหนดเราไว้ทรงเลือกเราไว้ก่อนว่าคนคนนี้ ครับ จะรับพระคุณความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งก็คือเราทั้งหลายทุกคนพระคัมภีร์ตรงนี้พูดถึงว่าเมื่อ เราถูกเลือกแล้วเนี่ย ท่าทีของเราเป็นอย่างไร มีพระคัมภีร์เดิมนะครับว่าหลายๆคนถูกพระเจ้าเลือกและเรียก แต่คนคนนั้นเขากลับปฏิเสธ การทรงเรียกและเลือกของพระเจ้า ท่าทีแรกนะครับที่ผมอยากจะหนุนใจในเช้าวันนี้ว่า เมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าทรงเลือกและเรียกเราแล้วเนี่ย ให้เรายอมจำนนต่อพระองค์ ยอมจำนนต่อพระประสงค์ของพระองค์ เหตุผลที่ว่า พระเจ้าทรงดำรงอยู่ทรงเป็นอยู่ในชีวิตของพวกเรา เพราะว่าพระองค์ทรงเลือกเรา แล้วชีวิตของเราจะไม่เกิดผลเลยถ้าเราไม่ยอมจำนนต่อพระเจ้า เรารู้ว่าพระเจ้าของเรายังทรงพระชนอยู่เป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก เป็นพระเจ้าผู้ทรงสัพพัญญูแต่เรารู้ว่าพระเจ้าทรงเลือกเราแล้วเนี่ย เรากลับไม่ยอมจำนนต่อพระองค์ท่าทีจะเป็นอย่างไรผลจะเป็นยังไงครับ ใน โยนานะครับพี่น้องทั้งหลายทุกคนทราบดีว่าพระเจ้าต้องการให้ชีวิตของเขาไปเป็นพระพร แต่เขาเองกลับเลือกที่จะตัดสินใจเอาตามความปรารถนาของตนเอง นะครับพระเจ้าบอกให้ไปทางหนึ่งเขากลับหนีไปอีกทางหนึ่ง สุดท้ายมา เมื่อพระเจ้าทรงตีสอนเขา เขาต้องยอมจำนนต่อน้ำพระทัยของพระองค์ เมื่อผม พูดถึงเรื่องการยอมจำนนเนี่ย ได้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเป็นประวัติของ คนคนหนึ่งนะครับซึ่งเขาเองเนี่ยพยายามที่จะต่อต้านพยายามที่จะหาเหตุผลที่ว่าการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์นั้นไม่มี เมื่อเขา รู้ว่าคริสเตียนน่ะเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วเนี่ย เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระ เหมือนพี่น้องชาวโครินธ์ที่พูดกับอาจารย์เปาโลเนี่ยหัวเราะเยาะอาจารย์เปาโล บอกว่าการเป็นขึ้นมาจากความตายนั้นเป็นเรื่องโง่เขลาของพวกคริสเตียน เป็นเรื่องที่ไร้สาระเป็นเรื่องที่กุขึ้นมาเป็นเรื่องที่คริสเตียนแต่งขึ้นมาเพื่อที่จะหลอกลวง คนทั้งหลายทั้งปวงให้เข้ามาเชื่อในศาสนายิวให้เข้ามาเชื่อใน องค์พระเยซูคริสต์เจ้า เขากลับค้น ด้วยความมีความรู้หรือว่าด้วยความ ชำนาญหลายสิ่งหลายอย่างเขากลับค้นหาเพื่อที่จะหาเหตุผลที่มาจับผิดคำสอนของอาจารย์เปาโลหรือว่าคำสอนในพระคัมภีร์ว่าการเป็นขึ้นมาจากความตายนั้น ไม่มี ค้นศึกษาตำราต่างๆหาเหตุผลหรือว่าตรรกะต่างๆที่เขาได้เรียนรู้มา สุดท้าย เขากลับต้องยอมจำนน ต่อ สิทธิอำนาจของพระคริสตธรรมคัมภีร์ ยอมจำนนต่อสิทธิอำนาจของพระเจ้า ครับ เป็นเหตุให้ เขาได้ เขียนบทความหรือว่าเขียนหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาสุดท้ายกลายมาเป็น หนังที่พวกเราทั้งหลายทุกคนได้รู้จักดีนะครับคนคนนี้คือวิล ผมอาจจะออกเสียงไม่ชัดนะครับวิลรูวิส <laughs> ประมาณนั้นครับ <laughs> ก็ ขอบคุณพระเจ้านะครับคนคนนี้เนี่ย พยายามที่จะค้นหาพยายามที่จะ หาเหตุผลว่าการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์เจ้านั้นไม่มี สุดท้ายมาเมื่อเขาค้นหาค้นหาค้นหาศึกษาแล้วเนี่ย ต้องยอมจำนนต่อสิทธิอำนาจของพระคริสตธรรมคัมภีร์ยอมจำนนต่อสิทธิอำนาจของพระเจ้า จนกลายมาเป็นหนังเรื่องเบนเฮอร์นะครับที่พวกเราทั้งหลายทุกคนรู้จักดี ครับ สาเหตุหรือว่าเหตุผลที่พระเยซูคริสต์ยังทรงพระชนอยู่ในชีวิตของพวกเราทั้งหลายทุกคนเพราะว่าพระองค์ทรงเลือกเรา ครับต้องการให้พวกเราได้ยอมจำนนต่อ น้ำพระทัยของพระองค์ ครับมีชีวิตที่ รับพระพรแล้วก็เกิดผล มีชีวิตที่รับพระพรแล้วก็เกิดผล ทุกวันนี้ถ้าถามกับตัวเองนะว่าบางครั้ง เราเองไม่ยอมจำนนต่อพระเจ้า เรายังเอา สติปัญญา เอาความสามารถ ของเราเนี่ยมักจะนำหน้าพระเจ้าอยู่เสมอ สิ่งใดก็แล้วแต่ที่เราตัดสินใจไปแล้วสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำมาแล้วนะ เราคิดว่าถูกต้อง โดยที่เราลืมถามพระเจ้าว่าสิ่งนี้พระองค์ต้องประสงค์ให้ชีวิตของเราทำสิ่งนี้พระองค์ประสงค์ให้ชีวิตของเราดำเนินอย่างนี้หรือเปล่า ครับขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่เราจะมีชีวิตที่ ยอมจำนนต่อพระองค์และมีชีวิตที่เกิดผลด้วย พระคัมภีร์ที่ผมอ่านไปเมื่อกี้ว่าเพื่อแต่งตั้งท่านทั้งหลายเพื่อให้ท่านได้เกิดผล ครับ ชีวิตของเราจะเกิดผลได้ก็ต่อเมื่อชีวิตของเราได้ยอมจำนนต่อน้ำพระทัยของพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงเลือกและเรียกเรา พระเยซูคริสต์ทรงเป็นอยู่ในชีวิตของพวกเรา เหตุผลอย่างแรกคือพระองค์ทรงเลือกและเรียกเรา ครับเหตุผลอย่างที่สอง พระเยซูคริสต์ทรงเป็นอยู่ในชีวิตของพวกเรานะครับเหตุผลอย่างที่สองก็คือว่าเพราะพระองค์ประสงค์ให้เราดำเนินชีวิตกับพระองค์ ในยอห์นบทที่4บทที่15ข้อที่4ถึง7นะครับ ยอห์นบทที่15ข้อที่4ถึง7กล่าวไว้ว่า จงเข้าสนิทอยู่ในเรา และเราเข้าสนิทอยู่ในท่าน แขนงจะออกผลเองไม่ได้นอกจากจะติดอยู่กับเถาฉันใดท่านทั้งหลายก็เกิดผลไม่ได้นอกจากจะเข้าสนิทอยู่ในเราฉันนั้น เราเป็นเถาองุ่นท่านทั้งหลายเป็นแขนงผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในเขาผู้นั้นก็จะเกิดผลมากเพราะถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ถ้าผู้ใดไม่ได้เข้าสนิทอยู่ในเราผู้นั้นก็ต้องถูกตัดทิ้งเสียเหมือนแขนงแล้วก็เหี่ยวแห้งไป ได้ถูกเก็บเอาไปเผาไฟ ถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเราและถ้อยคำของเราฝังอยู่ในท่านแล้วท่านจะขอสิ่งใดซึ่งท่านปรารถนา ก็จะได้สิ่งนั้น เหตุผลอย่างที่สองที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นอยู่ในชีวิตของพวกเราคือว่าพระองค์ต้องการให้ชีวิตของเราดำเนินกับพระองค์ พระเยซูพูดในตอนนี้ว่าพระเยซูทรงเป็นเถาองุ่นท่านทั้งหลายเป็นแขนง ชีวิตที่ติดสนิทอยู่กับพระเจ้าชีวิตที่ดำเนินตามน้ำพระทัยของพระเจ้านั้น ถ้าพูดตามเป็นเพียงลมปากหรือว่าทฤษฎีแล้วดูเหมือนจะง่ายนะครับ เราต้องทำแบบนี้ต้องอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์ต้องประกาศ ต้องมีใจรักเพื่อนบ้าน เป็นคำพูดที่ดูเหมือนจะ นำไปปฏิบัติได้ง่ายมาก ครับแต่แท้ที่จริงแล้วในการดำเนินชีวิตของเราหรือว่า ความเป็นไปทุกอย่างนั้น การที่เราจะทำอย่างหนึ่งอย่างใดให้สำเร็จตามน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือว่าให้ตามน้ำพระทัยของพระองค์น่ะ เป็นสิ่งที่ยากมากๆนะครับ สิ่งที่ พระเยซูคริสต์พูดในตอนนี้บอกว่า จงเข้าสนิทอยู่ในเรา พระเยซูคริสต์ทรงเป็นอยู่ในชีวิตของพวกเรา เพราะพระองค์ต้องการให้ชีวิตของเราทั้งหลายทุกคน ดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ เข้าสนิทอยู่ในพระองค์ พระธรรมมีคาบทที่7บทที่6ข้อที่8บอกว่ามนุษย์เอ๋ยพระองค์ทรงสำแดงแก่เจ้าแล้วว่าอะไรดีและพระเจ้าทรงมีพระประสงค์อะไรจากเจ้านอกจากให้กระทำความยุติธรรมและรักสัจจกรุณาและดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจไปกับพระเจ้าของเจ้า ชัดเจนนะครับพระเจ้าต้องการให้เราดำเนินชีวิต กับพระเจ้าด้วยความถ่อมใจ รักความจริง รักความยุติธรรม ชีวิตของเรานั้นถูกพระเจ้า ทำครับ เราถูกพระเจ้าทำให้รักเราถูกพระเจ้า ทำให้เชื่อ เราถูกพระเจ้าทำให้เกิดผล เราจะดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าได้ต่อเมื่อเรา พูดไปแล้วยอมจำนนนะครับอย่างที่สองคือต้องยอมติดสนิทอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ในโรงเรียนพระคริสตธรรมนะครับถูกสอนเสมอนะครับว่าตื่นเช้ามา จะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่คุณจะต้องถ้านอนห้องเดียวกันนะต้อง มีพระคัมภีร์เปิดอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันจะ2 คน 3 คนก็แล้วแต่ เพื่อฝึกนักศึกษาฝึกชีวิตของนักศึกษาให้ เรียนรู้ที่จะเริ่มต้นที่พระวจนะของพระเจ้าก่อน เมื่อเริ่มต้นจากพระวจนะของพระเจ้าก่อนแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจะค่อยๆเป็นไปตามระบบระเบียบหรือว่าสมองของเราจะถูกจัดระเบียบในตอนเช้านั้น เป็นความจริงนะครับเป็นความจริงที่ว่าเมื่อเราเริ่มต้นจากพระวจนะของพระเจ้าแล้วเนี่ยมีชีวิตที่ ติดสนิทอยู่กับพระวจนะของพระเจ้าแล้วนั่นนะ ขั้นตอนต่อไปของชีวิตในวันนั้นเนี่ยสมองของเราจะถูกจัดระเบียบ อย่างดีเลยนะครับ หนุนใจนะครับทั้งตัวผมเองแล้วก็พี่น้องที่รักทุกท่านว่า ชีวิตของเรา นะครับจะติดสนิทอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อเรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นอยู่ในชีวิตของพวกเราทั้งหลายทุกคนแล้ว พระองค์ต้องการให้ชีวิตของเราติดสนิทอยู่กับพระองค์ พระคัมภีร์พูดเมื่อกี้ว่าถ้าชีวิตของเราไม่ติดสนิทอยู่กับพระองค์ล่ะ มีสิ่งต่างๆมากมายนะครับที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ย ห่างเหิน หรือว่า บางครั้งเราละเลยที่จะ ให้ความสำคัญกับพระวจนะของพระเจ้า ทั้งหน้าที่การงานทั้งสิ่งต่างๆมากมายที่รุมเร้าเข้ามาในชีวิตของเราในแต่ละวัน ในแต่ละชั่วโมง จนทำให้เราลืมไปว่า step แรกที่พระเจ้าต้องการให้เราทำนั่นคือว่าให้ อยู่กับพระวจนะของพระเจ้าก่อน ให้เริ่มต้นที่พระวจนะของพระเจ้าก่อนนะครับแล้วสมองเราจะถูกจัดระเบียบเป็นอย่างดีแล้วชีวิตของเราจะราบรื่นชีวิตของเราจะ ได้รับการอวยพรตลอดทั้งวันนั้น เหตุผลอย่างที่สองที่ผมพูดถึงนี้นะครับที่ว่า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นอยู่ในชีวิตของพวกเรา อย่างแรกคือ เพราะพระองค์ทรงเลือกเรา ครับอย่างที่สองพระองค์ประสงค์ให้ชีวิตของเรานะดำเนินกับพระองค์ มีหลายๆคนนะครับมี คริสเตียนหลายๆคนหรือว่ามีผู้รับใช้หลายๆคนนะครับหนุนใจว่าชีวิตของเราจะเกิดผลได้นั้นก็ต่อเมื่อเรา ติดสนิทอยู่กับพระวจนะของพระเจ้าดำเนินตามพระวจนะของพระเจ้า ถ้าเรารู้ว่าพระวจนะของพระเจ้าของเรา ต้องการให้เราดำเนินในชีวิตไปในทิศทางนี้แต่เราบางครั้งเรากลับเอา เนื้อหนังเอาความคิดเอาความสามารถของเรา ตัดสินไปว่าเราจะต้องไปทางนี้ นะครับแล้วพระเจ้าก็จะให้เราเรียนรู้บทเรียนนั้น แต่ถ้าเราติดสนิทอยู่กับพระองค์เรารู้ว่าพระองค์ต้องการให้เราไปในทิศทางไหน เราจะเห็นพระพรที่ซ่อนอยู่ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมให้กับพวกเรา นะครับ เหตุผลอย่างที่สามนะเหตุผลสุดท้าย ที่ผมบอกว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นอยู่ในชีวิตของพวกเรา เหตุผลอย่างที่สามคือ เพราะพระองค์ประสงค์ให้ชีวิตของเราเป็นพระพรต่อผู้อื่น พระองค์ประสงค์ให้ชีวิตของเราได้เป็นพระพรต่อผู้อื่นในมัทธิวบทที่28ข้อที่18ถึง20พระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้แล้วตรัสกับพวกเขาว่าฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีทรงมอบไว้แก่เราแล้ว เหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเราให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัด ซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้นี่แหละเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไป จนกว่าจะสิ้นยุค สิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงบัญชาไว้ก่อนที่พระองค์จะ กลับแผ่นดินของพระองค์ เราทั้งหลายทุกคนที่เป็นผู้เชื่อ เราทั้งหลายทุกคนที่เป็นได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียน ครับพระองค์ต้องประสงค์ให้ชีวิตของเราเป็นพระพรต่อผู้อื่นด้วย เมื่อเราเรียนรู้ที่จะรับพระพรแล้วเนี่ย เราต้องเรียนรู้ที่จะแบ่งปันพระพรนั้นไปสู่คนอื่นด้วย สิ่งสำคัญที่พระเยซูคริสต์สั่งไว้สิ่งที่พระเยซูคริสต์ต้องประสงค์อย่างยิ่งก็คือว่าให้ชีวิตของสาวกของพระองค์ให้ชีวิตของผู้เชื่อในพระองค์ทุกคนเป็นพระพรสำหรับผู้อื่น ทั้งในด้าน คำพูด การกระทำทุกอย่าง ในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมโรมนะครับบทที่12ข้อที่9ถึงข้อที่10บอกว่า จงรักด้วยใจจริงจงเกลียดชังสิ่งที่ชั่วจงยึดมั่นในสิ่งที่ดี จงรักกันฉันพี่น้องส่วนการที่ให้เกียรติแก่กันและกันนั้นจงถือว่าผู้อื่นดีกว่าตัว จงรักด้วยใจจริง จงเกลียดชังสิ่งที่ชั่ว จงยึดมั่นในสิ่งที่ดี จงรักกันฉันพี่น้อง ส่วนการที่ให้เกียรติแก่กันและกันนั้นจงถือว่าผู้อื่นดีกว่าตัว ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนอื่นได้นั้นก็ต่อเมื่อเราเรียนรู้ที่จะรักคนอื่น รักด้วยความจริงใจ ไม่ใช่ว่ารักเพื่ออย่างหนึ่งอย่างใดที่เราจะได้รับผลตอบแทนจากเขา ไม่ว่ารักเพื่ออย่างหนึ่งอย่างใดที่เราเองคาดหวังหรือว่าเราเองเนี่ย พยายามที่จะเอาเหตุผลหรือว่าพยายามที่จะ ให้คนอื่นได้รู้ว่าเราเนี่ยมีพระเจ้าอยู่ในชีวิตนะ แต่พระคัมภีร์บอกว่าให้เรารักด้วยใจจริง แล้วเกลียดชังสิ่งที่ชั่วร้าย นะครับส่วนการที่ให้เกียรติแก่กันและกันนั้นจงถือว่าผู้อื่นดีกว่าตัว ประเด็นนี้สำคัญนะครับ คนหนึ่งคนใดจะเห็นว่าคนอื่นเนี่ยดีกว่าตัวเองเนี่ย ถ้าในเชิงปฏิบัติหรือว่าในชีวิตจริงแล้วเนี่ยยากมากๆผมเองก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าผมเองเนี่ย บางครั้งเนี่ย ไม่ใช่บางครั้งนะครับผมเองนะครับ บกพร่องอยู่เสมอ ในพระวจนะของพระเจ้าข้อนี้ว่าการที่เห็นว่าคนอื่นนั้นดีกว่าตัวเองนั้นน่ะ เป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากๆรักคนอื่นให้เกียรติคนอื่น รักกันเหมือนพี่น้อง สิ่งเหล่านี้นะครับขอพระเจ้าเมตตาในชีวิตของเราทั้งหลายทุกคน ที่เราจะ เรียนรู้ แล้วก็เติบโตขึ้นกับพระองค์ มีชีวิตที่รับพระพรแล้วเป็นพระพรสำหรับคนอื่นด้วย ขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเจ้าเมตตาให้ผมได้มีโอกาสได้มารับใช้ร่วมกับพี่น้องที่นี่ เห็นถึงภารกิจของโบสถ์หลายอย่าง ครับเมื่อเราทั้งหลายทุกคนได้รับพระพรแล้วเนี่ย หรือแม้แต่กระทั่งชีวิตของพี่น้องสมาชิกนะครับเมื่อเราเรียนรู้ที่จะรับพระพรแล้วเนี่ย เรารู้จักที่จะแบ่งปันพระพรนั้นไปสู่คนอื่นด้วย นี่คือชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัย นี่คือชีวิตที่พระเจ้าประสงค์ให้ผู้เชื่อหรือว่าคริสเตียนทุกคน ดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เราจะรู้ว่าคนในพระคัมภีร์เนี่ย หลายๆคนนะครับ เรียนรู้ ที่รับพระพร แล้วก็ไปเป็นพระพรสำหรับคนอื่นมากมาย มีชีวิตที่เกิดผล มีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ยกตัวอย่างอาจารย์เปาโล อาจารย์เปาโลเองเริ่มต้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เริ่มต้นกับพระเยซูคริสต์นะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่เมื่อพระเยซูคริสต์ประสงค์ที่จะให้ชีวิตของอาจารย์เปาโลเป็นพระพรสำหรับคนอื่นแล้วเนี่ย ท่าทีของอาจารย์เปาโลไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่ ทุกข์ยากลำบากถูกขู่ฆ่า เฉียดตายหลายๆครั้ง อาจารย์เปาโลไม่เคยย่อท้อเลยที่จะนำข่าวประเสริฐไปสู่แผ่นดิน ต่างๆมากมาย ถ้าเราอ่านในพระคัมภีร์เราจะเจอว่าอาจารย์เปาโลเองเนี่ย มีชีวิตที่เป็นพระพรสำหรับพี่น้องอย่างมากมาย ย้อนกลับมาถามตัวเราเอง นะครับว่าชีวิตของเรา เราเองก็เป็นผู้ที่พระเจ้าเลือกเหมือนกัน เราเองเป็นพระเจ้าเป็นผู้ที่พระเจ้าต้องการให้ดำเนินชีวิตติดตามพระองค์เหมือนกัน เราเองเป็นผู้ที่พระเจ้าต้องการให้ชีวิตของเราเกิดผลเหมือนกัน ชีวิตของเราเกิดผลมากน้อยแค่ไหน เรียนรู้ที่จะเริ่มต้นจากตัวของเราก่อน รักตัวเองก่อน รักคนรอบข้างของเรา แบ่งปันพระพร ไปสู่คนรอบข้างของเราในสังคมที่เราอยู่ร่วมกับเขา ในที่ที่เราไป ทุกๆคนจะได้รับพระพรผ่านทางชีวิตของพวกเรา นี่คือพระประสงค์ของพระเจ้า สาเหตุที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายนั้นนะครับแล้วพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ในชีวิตของพวกเรา นะครับพระองค์ต้องการให้ชีวิตของเรารับพระพรแล้วก็ไปเป็นพระพร ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่พระคุณความรักของพระเจ้าจะปกป้องคุ้มครองเราเสมอ เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดีสักเท่าใด พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้า แต่พระองค์เดียวเท่านั้นที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย ถ้าเราไปพูดต่อใครต่อใครว่าพระเยซูคริสต์ของเราเนี่ยทรงตายไปแล้ว แล้วก็พระองค์เนี่ยทรงเป็นขึ้นมาใหม่ แล้วพระองค์ทรงดำรงอยู่ ในชีวิตของพวกเรา ถ้าเราไปพูดต่อคนทั่วไปข้างนอก เขาก็จะเป็นเหมือนพี่น้องชาวเมืองโครินธ์ หัวเราะเยาะเรา บอกว่าพวกคริสเตียนหรือว่าพวกที่เชื่อในพระเยซูคริสต์นั่นเป็นพวกที่ โง่เขลา เป็นพวกที่ไร้สาระ แต่เรารู้อยู่กับตัวเราเองว่าองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นทรงดำรงอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายทุกคน แล้วก็เราก็จะประกาศด้วยว่าเราก็จะสำแดงด้วยว่าพระองค์ผู้ทรง พระชนอยู่ในชีวิตของพวกเรานั้นทุกคนหรือว่าคนทั่วไปจะเห็นพระเยซูคริสต์ผ่านทางชีวิตของพวกเราด้วย โดยการกระทำ โดยการสำแดงชีวิต แล้วเขาทั้งหลายทุกคนทั้งปวงจะสรรเสริญพระเจ้าของเราจะนำคนอีกมากมายมารู้จักองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา แผ่นดินหรือว่าอาณาจักรของพระองค์จะถูกขยายเพิ่มขึ้นสมาชิกของเราจะเพิ่มพูนมากขึ้น อยู่ที่ตัวเราเองนะครับว่าเรายอมจำนนต่อพระเจ้าเมื่อเรารู้ว่า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจาก ความตาย พระองค์ทรงพระชนอยู่ในชีวิตของพวกเรา เราทั้งหลายทุกคนถูกเลือกและเรียก ให้ชีวิตของเราเกิดผล ครับเราต้องยอมจำนนต่อน้ำพระทัยของพระองค์ยอมจำนนต่อสิทธิอำนาจของพระองค์ยอมจำนนต่ออำนาจอธิปไตยขององค์พระผู้เป็นเจ้าของพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา อย่างที่สอง เราจะต้องดำเนินชีวิตไปกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยความถ่อมใจ มีชีวิตที่ติดสนิทอยู่กับองค์พระเยซูคริสต์มีชีวิตที่ แสวงหา น้ำพระทัยของพระองค์ ให้พระเจ้าควบคุมและก็ครอบครองชีวิตของเราทุกการกระทำคำพูดของเราท่าทีของเรา เพื่อที่จะเป็นพระพรสำหรับพี่น้อง อย่างที่สามพระเจ้าต้องการให้ชีวิตของเรารับพระพรแล้วก็ไปเป็นพระพรสำหรับคนอื่นด้วย นี่คือพระมหาบัญชาที่พระเยซูคริสต์ได้บัญชาไว้ก่อนที่พระองค์จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่พระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้จะสำเร็จแล้วก็เกิดผลในชีวิตของเราทั้งหลายทุกคน พระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่ในชีวิตของพวกเรา เราจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์เจ้าเราจะให้คนทั้งหลายทั้งปวงได้รู้ว่า แท้ที่จริงพระเยซูคริสต์ยังทรงพระชนอยู่แล้วพระองค์ก็ยังทรงอยู่ในชีวิตของพวกเรา ผมจะจบในพระธรรม1 ยอห์นบทที่1บทที่2ข้อที่1ถึงข้อ5นะครับบอกว่า ลูกของข้าพเจ้าเอ๋ย ข้าพเจ้าเขียนข้อความเหล่านี้ถึงท่านทั้งหลายเพื่อท่านจะได้ไม่ทำบาป และถ้าผู้ใดทำบาปเราก็มีพระองค์ผู้ทูลขอพระบิดาเพื่อเรา คือพระเยซูคริสต์ผู้เที่ยงธรรมนั้น และพระองค์ทรงเป็นผู้ลบล้างพระอาชญาที่ตกกับเราทั้งหลายเพราะบาปของเรา และไม่ใช่แต่บาปของเราพวกเดียวแต่ของมนุษย์ทั้งปวงในโลกด้วย เราจะมั่นใจได้ว่าเราคุ้นกับพระองค์ได้โดยข้อนี้ คือถ้าเราประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ คนใดที่กล่าวว่าข้าพเจ้าคุ้นเคยกับพระองค์แต่มิได้ประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ คนนั้นเป็นคนพูดมุสาและความจริงไม่ได้อยู่ในคนนั้นเลย แต่ผู้ใดที่ประพฤติตามพระวจนะของพระองค์ความรักของพระเจ้าก็ถึงความบริบูรณ์ในคนนั้น แล้วอย่างแน่แท้ ด้วยอาการอย่างนี้ เราทั้งหลายจึงรู้ว่า เราอยู่ในพระองค์ เราทั้งหลายทุกคนอยู่ในพระเยซูคริสต์ และองค์พระเยซูคริสต์ก็อยู่ในพวกเราทั้งหลายทุกคนด้วย ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่ชีวิตของเราจะเรียนรู้เติบโตเกิดผล นำพระพรที่เราได้รับไปแบ่งปันกับคนอื่น ให้ทุกคนได้รู้ว่าองค์พระเยซูคริสต์ยังทรงพระชนอยู่ในชีวิตของพวกเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระเจ้าพระบิดาโมทนาขอบพระคุณพระองค์เจ้าสำหรับความรัก ความเมตตาของพระองค์ ที่พระเจ้าเมตตาให้เราทั้งหลายทุกคน ได้มาถึงพระคุณความรักของพระองค์มีความหวังใจอันยิ่งใหญ่ เมื่อเรารู้ว่าพระองค์ ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว เราทั้งหลายทุกคนรู้อีกว่า พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายทุกคน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้สำหรับพระวจนะของพระองค์ขอพระวจนะของพระองค์ เมตตาให้เราทั้งหลายทุกคนได้มีชีวิตที่ ยอมจำนน ติดสนิทอยู่กับพระองค์แล้วมีชีวิตที่เกิดผลอย่างมากมาย ขอพระเจ้าที่ทรงโปรดเมตตาอวยพรชีวิตของเราทั้งหลายทุกคน ที่เราจะมีชีวิตที่ รับพระพรแล้วก็เป็นพระพร นำคนทั้งหลายทั้งปวงที่ยังไม่รู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้มาถึงพระคุณความรักของพระองค์ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันนี้ แล้วฝากมอบพี่น้องทั้งหลายทุกคน ไว้กับพระองค์เจ้าอธิษฐานกราบทูลในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าอวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ